ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พันเอกวัชรกร อ้นเงิน รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวศินทร์ จินตเสถียร ผู้กำกับการสอบสวน กองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ช่วยโฆษกกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โฆษกศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมแถลงข่าวชี้แจงกรอบแนวทางการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ร่วมกับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และทางกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีกำหนดที่จะชี้แจงถึงกรอบแนวทางหรือทิศทางในการดำเนินงานแผนงานของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนี้ไปนะครับเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้นำไปขยายผล สู่การรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับ
กรอบการทำงาน ของสบตในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าสบตเองก็ยังคง ขยายผลในเรื่องของงบของปีหกสามต่อเนื่องไปถึงหกสี่นะครับแล้วก็คงยังคงยึดเป้าหมายในการ ยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำนะครับสร้างความเป็นธรรมและก็สนับสนุนงานของกรมนส่วนหน้าให้เกิดความมั่นคงและก็ปลอดภัยและเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนนะครับก็คือเราจะทำงานร่วมกับหลายหน่วยเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับภายใต้กรอบการทำงาน สองด้านนะครับอันแรกก็คือแผนบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธาน ส่วนที่สองก็คือภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าคปตนะครับซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานและก็มอบหมายให้ท่านรองประวิตรเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลสบตเองก็มีหน้าที่ในการเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงขับเคลื่อนการปฏิบัติในพื้นที่นะครับคือด้านแรกคือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจก็ประกอบด้วยสี่ส่วนนะครับก็คือเศรษฐกิจฐานรากระดับครัวเรือน เราเน้นในเรื่องของการให้ครัวเรือนได้พึ่งพาตนเองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับลดรายจ่ายในครัวเรือนซึ่งที่ผ่านมาได้นำร่องและขยายผลไปกว่า ห้าหมื่น ครัวเรือนนะครับมีการ ฝึกอาชีพที่สอดคล้องกับภูมิสังคมในส่วนของ การท่องเที่ยวชุมชนตอนนี้ก็มีการพยายามที่จะเชื่อมโยงให้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของการพัฒนาเศรษฐกิจระดับอนุภูมิภาคนะครับก็สำคัญที่สุดที่สบตจะต้องทำแบบต่อเนื่องด้วยการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์เป็นเป้าหมายของการพัฒนาก็คือเมืองต้นแบบซึ่งณวันนี้ได้เพิ่มจากสามเป็นสี่เมืองนะครับจากเบตงจากหนองจิกจากสุไหงโกลกก็จะเป็นเมืองต้นแบบที่สี่คือแบบเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมแห่งจะนะนะครับซึ่งจะมีการขับเคลื่อนสามด้านนะครับของจะนะเองก็จะมีการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาและเศรษฐกิจภายใต้วิถีชุมชนนะครับมีการยกระดับโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามและก็มีจะมีการตั้งนะครับตั้งมหาวิทยาลัยอิสลามรองรับการพัฒนาในเบื้องต้นโดยเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่ในช่วงของการดำเนินการนะครับ ประการถัดมาครับการขับเคลื่อนของภาคเอกชนเช่นส่งเสริมเรื่องของ Smart City สวนอุตสาหกรรมแห่งอนาคตพลังงานสะอาดและก็ระบบขนส่งทางทะเลนะครับ ส่วนการดำเนินการของภาครัฐนะครับก็คือการยกระดับด้านการแพทย์และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นะครับในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจอื่นก็เป็นการ ยกระดับการค้าชายแดนเก้าด่านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราห้าจังหวัดจะมีชายแดนที่ต่อกับทางมาเลเซียมีทั้งหมดเก้าด่านซึ่งที่ผ่านมาหลายบางด่านก็อาจจะยังทำงานไม่เต็มศักยภาพก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายระดับนะครับรวมถึงการส่งเสริมนักธุรกิจรุ่นใหม่สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี กว่าหนึ่งร้อยรายที่ผ่านมานะครับในส่วนของมิติทางสังคมนะครับเราก็ไปดูแลกลุ่มคนเปราะบางทั้งสิบสามประเภทให้มีการไปอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็มีการดูแลสุขภาวะที่ดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะครับให้การศึกษาจนถึงระดับวิชาชีพและก็อุดมศึกษาฝึกทักษะต่างๆนะครับรวมถึงการพัฒนาการพัฒนาทักษะภาษาไทยในโรงเรียนตชดสิบแปดแห่งด้วยนะครับ เรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐก็จะเน้นการให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วแล้วก็ในลักษณะที่มาจุดเดียวจบในที่เดียวที่เรียกว่า one stop service ซึ่งในขณะนี้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่ตึกชางลีนะครับเรื่องของการพัฒนาเสริมความมั่นคงสนับสนุนกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับก็เป็นเรื่องการแก้ปัญหาที่ดินซึ่งจะได้มีการดำเนินการใช้ที่ดินสาธารณะตำบลละอย่างน้อยหนึ่งแห่ง การแก้ปัญหาการขุดการสูญเสียที่ดินเนื่องจากการกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งซึ่งจะเห็นได้ว่าชายฝั่งทะเลอันดามันในขณะนี้ นะครับระยะทางยาวเป็นเป็นร้อยกิโลที่ถูกกัดเซาะซึ่งเป็นปัญหาที่ที่ยังไม่มีหน่วยงานใดที่มาจับเรื่องนี้โดยเฉพาะและก็เป็นปัญหาที่มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆสบตก็จะพยายามไปทำเรื่องนี้ครับผมครับรวมถึงสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติดให้กับกรมนด้วยนะฮะสำหรับงานเร่งด่วนนะครับในปีหกสี่ที่จะต้องทำคือการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์จิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับถัดมาก็คือการพัฒนาตามแนวพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ทรงพระราชทานเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเปราะบางทั้งสิบสามกลุ่มแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจรทั้งอุทกภัยภัยแล้งทั้งในมิติของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมก็คาดว่าจะมีการตั้งศูนย์กลางที่ ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการอำนวยความสะดวกเป็นการเชื่อมโยงการทำงานกับ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากด้วยนะฮะ ถัดมานะครับที่ต้องเร่งอย่างเร่งด่วนอันเนื่องมาจากโควิด ก่อให้เกิดพี่น้องประชาชนที่เดินทางออกไปทำงานที่ต่างประเทศในมาเลเซียต้องเดินทางกลับมาบ้านเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวคนเหล่านี้นะครับในขณะนี้ก็มีความเดือดร้อนเราจะต้องไปเร่งแก้ปัญหาเรื่องของการเรื่องงานเรื่องการนะครับเรื่องของครัวเรือนที่จบตกเกณฑ์จปท สองพัน กว่าครัวเรือนนะครับเรื่องของเยาวชนที่จะจบการศึกษาในปี หกสี่ เนี่ยนะครับคาดว่าไม่น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน คน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานของสบตนะครับได้ขับเคลื่อนภายใต้แผนบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการประสานการทำงานร่วมกับกรมนส่วนหน้าอย่างใกล้ชิดกับผู้ว่าการจังหวัดทั้งห้าจังหวัดกับอำเภอกับทุกส่วนราชการกับท้องถิ่นนะครับในการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันในการจับมือประสานกันไปข้างหน้านะครับเชื่อมั่นว่าพวกเรานะครับจะสามารถก้าวไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชนในวิถีสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างยั่งยืนนะครับ
วันนี้ก็ผมได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มาชี้แจงกรอบแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกันของฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองจนมีผลเป็นรูปธรรมโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มอบนโยบายการปฏิบัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามแนวทางการปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปรับยุทธวิธีให้กับกำลังพลมีการทบทวนการปฏิบัติงานและการฝึกให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สอง ปฏิบัติการเชิงรุกโดยปีที่ผ่านมาการปฏิบัติการเชิงรุกทำให้สามารถบังคับใช้กฎหมายและติดตามควบคุมบุคคลตามหมายจับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเพื่อพิสูจน์ความผิดและศาลได้พิพากษาลงโทษ สาม ขยายผลเครือข่ายจนสามารถพิสูจน์ทราบเครือข่ายกลุ่มใหม่โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานจากบัญชีกลุ่มเสี่ยงอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีทุกคนในพื้นที่ สาม จังหวัดและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา สี่ การจำกัดเสรีภาพในการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ห้า การสืบสวนเชิงรุกยังคงใช้การตรวจทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์เหตุการณ์และแยกเหตุการณ์คดีความมั่นคงออกจากคดีส่วนตัว หก ศูนย์วิเคราะห์อาชญากรรมยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสนับสนุนข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะต้องสงสัย เจ็ด พนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงจากเดิมมีการแต่งตั้งพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงในลักษณะตั้งแบบเฉพาะกิจ ต่อมาได้มีการผลักดันผ่านคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยนายกรัฐมนตรีได้ลงนามสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นจำนวน แปดสิบแปด ตำแหน่ง แปด การกันตัวผู้ร่วมกระทำผิดไว้เป็นพยาน ขณะนี้มีผู้ถูกกันไว้เป็นพยานจำนวน สิบเอ็ด คน ซึ่งพยานเหล่านี้ยังคงมีหน้าที่ต้องเบิกความเป็นพยานในคดีที่ให้การไว้แล้ว เก้า การสกัดกั้นแนวชายแดน โดยใช้ชุดปฏิบัติการทางเรือ ลาดตระเวนตามแนวลำน้ำสุไหงโกลกและตากใบ ปีนี้ได้เพิ่มชุดปฏิบัติการทางเรือในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา เพื่อช่วยในการสกัดกั้นการลักลอบนำของผิดกฎหมาย รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุ เข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อีกด้วย สิบ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ทั้งนี้ในเรื่องการกวดขันจับกุมด้านยาเสพติด นโยบายการลงทะเบียนซิมการ์ดแบบสองแชะอัตลักษณ์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้มีการควบคุมใช้โทรศัพท์ และสามารถติดตามตัวคนร้ายได้ หากมีการนำโทรศัพท์ไปใช้ ก่อเหตุ ในการทำงานของตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง จะทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกคน จะทำงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และจะทุ่มเทการทำงาน เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน หวังว่าสันติสุขจะคงกลับมาภายใต้แนวคิด องค์กรเข้มแข็ง สร้างความยุติธรรม ประชาชนอยู่อย่างปลอดภัย ขอบคุณครับ
สำหรับในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเองนะครับโดยท่านพลโทเกรียงไกรศรีลักษณ์นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับสำหรับ แผนเสริมสร้างสันติสุขนี้นะครับเป็น แผน ที่ยังคงปฏิบัติงานภายใต้กรอบแนวทาง ยุทธศาสตร์พระราชทานนะครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนารวมใจชาวประชานำพาสันติสุขนะครับซึ่งจะเป็นการต่อยอดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจากแผนเสริมสร้างสันติสุขของปี หกสาม นะครับโดยยังคงดำเนินการตาม นโยบายเร่งด่วนสำคัญ ห้า ประการของแม่ทัพเดฟแม่ทัพท่านเก่านะครับโดยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและเกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับโดย ในการควบคุมพื้นที่และการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในการดูแลพื้นที่ให้ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัย ในการบังคับใช้กฎหมายด้วยความเป็นธรรมภายใต้ หลักสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยเฉพาะ ผู้นำศาสนาและผู้นำท้องที่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังเปิดโอกาสให้กับทางบุคคลที่มีความเห็นต่างนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยเพื่อแสวงหาทางออกโดยสันติวิธีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ หากพบเห็นสิ่งผิดปกติ หรือบุคคลต้องสงสัยนะครับ เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ ก็ขอให้แจ้งได้ที่เบอร์สายตรงท่านแม่ทัพภาคที่สี่ ซึ่งยังใช้เบอร์เดิมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือสายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง และหน่วยเฉพาะกิจ ในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ ในด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ จะยังคง มุ่งเน้นในการดำเนินการในด้านการป้องกัน การปราบปราม การบำบัดรักษา และการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับสำหรับในการ ป้องกันเราเน้นใช้งานมวลชนนะครับ ก็คือใช้ มวลชนจิตอาสายาลานันบาลูนะครับ ในการเข้าไปให้ความรู้สร้างความเข้าใจในโทษและพิษภัยของยาเสพติด รวมไปถึงแจ้งเบาะแส ผู้ค้าในพื้นที่นะครับ ผ่านทางตู้ปนสี่หนึ่งและสายตรงท่านแม่ทัพนะครับสำหรับในเรื่องการปราบปราม เราเน้นในการบูรณาการงานด้านการข่าวของผู้ค้าในทุกระดับนะครับ รวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้ค้ารายใหญ่จนนำไปสู่การยึดทรัพย์นะครับสำหรับการด้านการบำบัดนะครับ เราเน้นที่จะนำผู้ป่วยนะครับรับเข้ารับการรักษาตาม ลักษณะอาการ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางจิตเวชและมีอาการคลุ้มคลั่งรุนแรงนะครับ เราได้วางแผนร่วมกับทาง โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี และโรงพยาบาลจิตเวชสงขลานะครับ ในการที่จะนำผู้ป่วยเหล่านี้เข้ารับการบำบัดรักษาตามกระบวนการต่อไป ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ให้ทาง ศบตนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักนะครับ และหน่วยงานราชการในพื้นที่นะครับ ที่มีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ย ได้ไปดำเนินการ อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเดิมที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จนะในหลายหลายคนแล้วนะครับ ที่ในการสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ผ่านการบำบัดนะครับสำหรับใน เรื่องของงานการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ เราเน้นนะให้ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการเรียนรู้ค่ายพหุวัฒนธรรมนะครับภายใต้กรอบการดำเนินงาน หก สถาบันนะครับ แล้วก็ให้ทางชก.จังหวัดเนี่ยได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ นะครับ จัดกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิมนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและอยู่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างปกติสุขนะครับ ในเรื่องของงานการส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงก็เช่นกันนะครับ เราให้ทางสบตเนี่ยขับเคลื่อนงานการพัฒนาทั้งในระบบฐานรากและโครงการขนาดใหญ่นะครับ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะเพื่อเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับสำหรับในเรื่องการสร้างความเข้าใจเรา มุ่งเน้นที่จะใช้กลไกของรัฐทุกกลไกนะครับ และผู้นำศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความเข้าใจทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงประชาคมโลกนะครับสำหรับในเรื่องงานสำคัญ ห้า งานนะเราก็ยังยึดถือเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในการคัดเลือกกำลังพลที่จะมาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ท่านได้ใช้ยุทธศาสตร์คนดีเป็นสำคัญนะครับ โดยการคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาปฏิบัติงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ รวมไปถึงเพื่อเป็นการสร้างศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ แล้วต้องไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานในปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางแม่ทัพท่านได้มอบให้กับหน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อนำไปยึดถือปฏิบัติและไปจัดทำแผนในการดำเนินงานในส่วนของตนเอง นะครับ